นี่คือจะทำเป็นตัวอย่างสายเบรกหลุดแบบนี้นะคะ
สาย ดูแล้วดูข้าง
ให้ลูกค้า
แล้วดึงบิดมือเบรกมา
พลิกเข้ามานะคะมือเบรก
แล้ว ดูว่ามันหลุดไหมเนี่ยตัวนี้
ดูตรงนั่นนี่
เนี่ย ตัวเนี้ยหัวตัวนี้มันหลุดจากเบ้าตัวนี้ไหม
ว่ามันหลุดไหม เราเช็คดูก่อน
ถ้ามันไม่หลุดก็ นี่ ถ้ามันไม่หลุดเราก็สวมลง
สวมเข้าไปอย่างนี้นะคะ สวมเข้าไป
นี่
อย่างนี้ตรงล็อกของมันแล้วนะคะ แล้วเราก็
ดึงข้างล่าง
ดึงด้านล่างตรงนี้ค่ะ
ดึง
ดึงด้านล่างที่มันมีสายออกมาอย่างนี้ค่ะ
ดึงให้ตัวนี้เข้าก่อนนี่
ดึงตรงนี้
ให้ตัวนี้
แล้วสายมันจะแน่นเข้าไปตรงนี้ของลูกค้านี่
หัวตัวนี้
ถ้าสายมันหลวมมันก็จะหลุดออกมา
แล้วเราก็ มากำยางเบรก
พอดึงแล้วเรามาตั้งเบรกดึง
จับตัวนี้แล้วก็กำยางเบรกเข้า
กำก้อนเบรก
ให้ชิดขอบล้อทั้งสองข้าง
ชิดขอบล้อเสร็จแล้วดึง
อย่าเพิ่งปล่อยตัวนี้
อย่าเพิ่งปล่อยนะคะเสร็จแล้วขันให้แน่นค่ะ
แล้วก็ขัน ตัวนี้
เรียบร้อยค่ะ พลิกกลับมาที่เดิม
ดูแล้วมันไม่หลุดนี่
พลิกดูว่ามันไม่หลุดนะคะพลิกกลับมา
เดี๋ยวก็พลิกกลับมา พลิกกลับมา